ครับผมก็สวัสดีครับพี่น้อง สมองสบอนนะครับเนาะ พาพี่พาน้องมาเหมาสระอีกคือเก่าแล้วครับ กับทีมงานเสี่ยโปคือเก่าครับพี่น้อง สระหน่วยนี้เหมาเพิ่น 3,500 เนาะครับพี่น้อง พี่น้องคือบอนคักแท้ 3,500 พี่น้อง ถ้ามาลุ้นมาเบิ่งนำกันมื้ออื่นเช้าเด้อครับ มันสิสมบอนบ่นี่ บอนคักพี่น้องเอ้ยปลา ไปครับ มื้ออื่นเช้าจั่งค่อยมาเบิ่งนำกันอีกเทื่อนึงพี่น้อง ครับ ก็สวัสดียามเช้าอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง สระนี่เลิกเติบครับ
นี่บ่โทษกินทำใส่ จะได้ยังพักกันหลงเบิดบัดนี้ ของมันเนียน
กับข้าวง่ายดีครับพี่น้อง
ขายหมด แต่เขาหมดใครหมดแย่งเขาง่าย เขาไปหาหมดแย่งมาไหน
ตั้งสูบใหม่ก่อนครับพี่น้อง สูบหม่องเก่านั่นมันบ่บกน้ำครับพี่น้อง มันสูงทางนั้น เลยต้องมาตั้งสูบใหม่ฝั่งนี้ครับ บกได้จับแท้แล้วครับพี่น้อง บัดทีนี้ มาลุ้นมาเบิ่งนำกันครับ หลังจากกินข้าวงายกันแล้วเนาะครับเนาะ บักหอยจูบหลายครับพี่น้องเอ้ยมีแต่หน่วยใหญ่ๆครับ เอาอีกแล้วพี่น้อง ตอนบ่ทันสูบนั่นบ่อนคักบัดตอนสูบบกแล้วล่ะว่าหาปลาสิอันนี้ก็บ่มีพี่น้องเอ้ย เงียบกิ๊บ
ไม่บวกเขาล้มแล้วนั่นกลายเป็นอันล้มแล้วก่อน ทางนั้นเวียนทางมาเลย
ใส่ใหญ่ครับพี่น้อง ครับ
ไปฉีดจ้า
ปลาลุกพี่น้องปลาลุกปลาลุก
เข้าใจไหมโอ้ยจะบอกดีกูเอามึงมาทายเอา ยังไอ้ตัวอยู่ดอกคืออยู่ทั้ง
ยาพญวินยานั่น
อุ้ย
วิว่ายาผัดยาอีหลียา
ตัวใหญ่หลายบ่
หลายอยู่
บัก2 โลเดียว โอ้นั่นที่พ่อแม่สับทบเขานี่เนาะ
สมมันบ่อน
ส่วนไหนไปน้ำมันบ่
อุ้ยเอาเบียร์บอเหรอวะ
วินวินโยดาเขานั่น
อีเบ้งกันมีก็ถามเนี่ยเอาเบียร์บอยืนเหรอใส่ โอ้ยเอามาให้แน่
ตั้มสมเลยนั่น
บ่ได้ ที่มือนี่กูยังป่อง
นี่มันยืนนี่
ตอนสูบบกแล้วกับตอนบ่ทันได้สูบ คนละอย่างเลยพี่น้องเอ้ย
ไปแล้วไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันลง ตาช่วย
อยู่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 เจ้าสะอยู่ อยู่อยู่บ่ อยู่บ่เจ้าสะ หนึ่งตัว อู้ปลารดเถ่าพี่น้อง หายพี่
อุ้ย
อุ้ยบ่ได้จักเทื่อยะ ยะ
มันสิบ่ออกบ่โอ้ย
เห็นแต่หัวครับ
แหง
ลุ้นนำกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
แล้วบุญมันมีแต่บอกห้อยสลีเลย ไปเศร้ากูฝัน
บ่
เอาขึ้นลงเลย
มันเก็บขึ้นมาเหมือน ให้พวก ช่วย มันมาหา งมบอกหอย โล20 บาทได้แล้วทั้งเปลือก
2,000 กว่าดอก
เอาขึ้นมาบาทได้มัน4 บาทนั่นเนาะ เลือกเอาเป็นโต้เป็นโต้เลย
อืม ขี้ต้มดิด
ไปเข็งก็มีแต่บักสองนอก
เข่งแม่ใหญ่ติ
มีบ่อยู่วางนี่
ฮะ
มีบ่คนใหญ่บ่โตบ่อยู่วางนี่
ก็เอาใส่ไปแล้วเด้ตัวหนึ่ง
เดียวเลย นั่นน่ะ พอหน่อย ปลาเค็งบ่ขึ้น
โอ้ยขึ้นสมอน้ำร้อนนี่เนาะ
เป็นไงบ่
อยู่พ่อใหญ่อยู่
นี่มันบวกได้เบียงมันนี่ นี่แต่ว่ากระเดือก อย่างเราพังว่าต้องมีเห็นขึ้นนี้ล่ะ
เอียนไปตะหลายคือบ่เห็นมีเอียน
โอ้ยเห็นบ่อยู่ดอกบัดตากะที่ลง
ฮะ
เราก็ที่ลงบ่อยากอยู่ดอกขาบ่อยู่ดอก
มันเป็นหยัง
เหม็น
โอ้แต่จริงๆสิมันกวนมันนี่
มีแต่สามคนแก่รู้นะนี่ว่า โอ้ยเอาเปรียบพ่อพักลูก แต่ลุงบินจะมาหันไทยนะว่าสามห้าง พอได้กล้วยเราอีพอก็ยันมีแต่ ตัวมาก
ไอ้เด้
เอาไปซื้อไปเลยแล้วก็ไปหาเอง
เท่มาเนี่ย
โอ้ยห้องเอากับโซ่
วาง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 อยู่พุ่น
ระวังลูกห้องนี่
จกระวังในเด้อจก
ก็ขยันก็ดู ว่าขยันดวงดีดี
อยู่พ่อใหญ่บินอยู่ บ่อยู่ซ้ำมันไหลลงไปใส่หัวสูบ นั่นแม่เห็นโตมันอยู่นั่นนั่นนั่น นั่นแหงนั่นนั่น สองโตได้พ่อใหญ่ ค่อยขอดค่อยสูบไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
ได้ ยังปลาคอมัน ไปเรื่องของเราปลาคอนี่มันจะเป็นยังไง
ปลาขี้เก่าพี่น้องปลาขี้เก่า อยู่บ่ อยู่บ่อยู่บ่ อยู่บ่อยู่บ่
หาลงเขาเดียว ว้าวโอ้โห จะปลาดีแหงเนาะ
อยู่บ่
น้ำแห้งน้ำไม่ทำ ปลายาที่ปลา นี่ล้มหลายมัน มันโป่งเนาะ โป่งแน่นะอยู่หลาย
ปลากระเดิดครับพี่น้องปลาแดก
ปลามันพ่อมันถึงไงเลย
กิโล10 บาทปลากระเดิด
ปลาข้าวเข้าไปถึงเนาะ
แพงกว่าข้าวหอมมะลิอีก
แต่มันแตกแง่ร้ายอะไรเนาะ สวยที่หลับได้ มาถึงครับ
น้ำบ่น้ำบ่
มาถึงครับ แล้ว
โอ้ยเตะเอาปลาเข็งปวดตีนจ่อยอะ
เนาะ
ปลาลุกปลาลุกพี่น้องปลาลุกล้วนๆเลยครับ เอาเขาจับมายังนี่ ห่วย
ไป
ล่มก็ล่มพี่น้องเอ้ย
เนี่ยน่าเอาละ
บ้งคูรูอยู่นั่นมีแต่หัว
ย้อนลงมาอย่างทาง
ปล่อยว่าโยนมา ครับ ใกล้สิเสร็จสิ้นแล้วพี่น้อง 3,500 ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ มาเทมา เทมาเทมานี่ถุง
มาเด้อป้า ปลาค่ะปลาค่ะ ปลาครับ
พี่น้องเอ้ยดุกล้วนๆดุกครับดุก ครับเสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับพี่น้องซ่านวันนี้ เหมา 3,500 เนาะครับ พี่น้องเพิ่นมาจากกรุงเทพเนาะครับเพิ่นมาเหมา ไป เมื่อบ้านครับพี่น้อง ไปไสก่อนยายขอด ไปนครพนมเนาะไปนครพนมครับพี่น้อง ก็ถือว่า ได้อยู่ครับ 3,500 มีปลาตัวใหญ่ๆอยู่
เฮ้ยไงตัวแรกเอามาลงมามันถ่ายเลย
ถ่ายแล้วตัวบ่ถ่ายหรอก
ล็อกโต้เลย
อ่ะ ต้นอุ่มเด้อ่ะต้นอุ่ม
ครับ
ถ้าเอาในอีดวงกันตัวก็ลูกเอา
ข่อยมันยังบ่กล้า
นี่
ไหนดูสิไง
ตูนจับตัวใหญ่ๆดิ
จับอุ้มอุ้มขึ้นให้นะด้วยเร็วอาด้วยเร็ว
ไม่จับ
เอาทำเองเขาจะถ่ายรูปจะถ่ายรูปนี่จะถ่ายรูปโชว์นี่
ไม่จับ มาจับเอง
เออ
ถ่ายแล้วบางอย่างเขากองน้ำบานเขาบอก
ไหว
จะไปอยู่บ่แบบนี้คอเป้ยเต็ม
ยกอุ้มออก แบบที่คุณยายถ่ายให้อดวงถ่ายนะจับเลยแล้วจับสองมือแล้ว
เดี๋ยว
ไม่ต้อง
ออก
เออ
ตัวนี้จับยากนะ
คนไม่เก่งเนี่ย คนเก่งต้องจับง่าย เดี๋ยวคุณยายจับให้มาเนี่ย
เอาจับเอาเธอจับด้วย
เนี่ยมานี่เนี่ย
ถ่ายรูปให้ดูด้วย
มานี่ปะเออ จับข้างบนที่ลูกอย่าไปจับตรงนั้นเดี๋ยวจับเอามือลงข้างล่างก่อน มือนุง
เขาจับตัวใหญ่เองมะ
เอาเธอมึงจับตัวใหญ่เธอ
เขาจับตัวใหญ่เอง
ตีมันหยังเนาะ
ด่างนะ
ปวดมุบมุบมุบ
กันไปหนา
เอาไว้หันละเอาไว้หันละ
ต้องหลัง
ปัดขึ้นมาเนี่ย
อู้ไม่ก็ได้ผลเลยเขากล่องเขาเวทีนะคะนะมึงอะ
ปัดขึ้นปัดขึ้น ตัวยังไง
การ์ตูนมันไปไหนวะการ์ตูนเนี่ยวะ
ตัวใหญ่
เดี๋ยวเขาเสียเขาเสียมึงละ ไอ้ รถไฟอะไร
ไม่ใช่บุ่ม
หมุนมัด
เคยหาอ่อนๆแอน
โอ้ยเพื่อกูเหนื่อย
บ่เสียไปขายให้ค่ะบ่เอาไหม
อันบ่เขาไปขายให้เรา กูจะคน
หาเอา
โอ้ยมันหย่อนแสงเนาะ
ฮะ
หย่อนแสงมันหย่อนแสง
เบาคำเบาคำจาสวนกันที่หยัง
ย้อนแสงนะมาตั้งที่ละมาน้ำแม่ได้บ่
บอกแล้ว
เอานี่ละ
เดี๋ยว
ปลาคอไม่ได้ใส่สวยๆครับพี่น้อง
ไม่ยากค่ะต้องมาใส่ว่าคนเจ็บบ่คนเจ็บใส่
ปลาคิงซีพีครับ
ไปนะไปนะ
มีแม่ไซปะโคเนี่ยนี่
ลุกลังเลยลูกลุกลังเลย
ครับผมมื้อนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องส่ำนี้เนาะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ ผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขช่องต่อไปครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องเพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ